พวกเรากบ
น้ำ
วันนี้เราจะมาทำการเอาการ์ตูนเมาส์นะครับผมมาทรมานโย
<chuckles> โอ้กบชั่วร้ายมากฉันไม่ทำหรอกนะฉันมาดูเฉย
เอ้ยนายก็ต้องช่วยทำด้วย
ๆฉันทำไม่ลงฉันเป็นคนดี
คิดซะว่าเรามาทดสอบความแข็งแรงของการ์ตูนเมาส์
วัดความแข็งแกร่งใช่ไหม
ใช่แล้วเป็นสัตว์ประหลาดทั้งทีมันต้องแข็งแกร่งโดนนู่นโดนนี่ต้องไม่ตายต้องไม่เจ็บและนายดูคนตรงนี้ดิโอ้โหดูเขาต่อตัวกัน
ต่อขึ้นไปด้วย <chuckles>
เอ้ยโอ้โหสุดยอดเฮ้ยฉลามน้ำวันว่ะ
นี่ตีด้วยนี่เฮ้ย
อุ้ย โอ้โหเลือดสาดกระเซ็นแบบสมจริงคิดจะติดเหลืองไหมวะเนี่ย
อ๋อ
<laughs> และนี่ก็คือน้องการ์ตูนเมาส์มาพร้อมกับเสียงเพลงอันน่ารำคาญนะครับหน้าตาในเวอร์ชันที่มันยังไม่โกรธเนี่ยมันก็จะค่อนข้างที่จะดูน่าสงสารนิดนึงน่าอยากเห็นการ์ตูนเมาส์อยู่ในเครื่องไหนฉลาม
ก็คงต้องเป็นเครื่องนี้นะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
นี่เลยเครื่องฟาด
นี่มันเป็นค้อนปลิวนี่นะงั้นเดี๋ยวให้ฉลามไปทำการโยกค้อนเลย
ฉันไม่อยากดันค้อนแต่ฉันว่านี่ถ้าฉันติดไอพ่นไปมันน่าจะช่วยได้นะ
แต่ดูจากเลือดที่แบบว่าอยู่ตรงค้อนแล้วแบบเหมือนผ่านสงครามมาเยอะ
เออลองดูเลยไหมเฮ้ยนี่ไง
ลองดูลองดูโอ้เอ้ยมันไม่แรงอ่ะ
โหเบาไป
อ้าว
เอ้ยจะอ้าว อืม
นี่ขนาดเบาๆนะ
นั่นเลยเฮ้ย
แบม
เปียงอ้าว
หายไปแล้ว
ฉันอยากลองดูอะว่าถ้าฉันโดนเบาๆฉันจะตายไหมอันนี้
โอเคฉันจะลองปล่อยดู
ฉันว่า เฮ้ยเฮ้ยนี่ฉันแข็งแรงกว่าเหรอ <chuckles>
บางทีเนื้อฉลามมันอาจจะหนาไงมันก็เลยแบบไม่ตายอันนี้เป็นเวอร์ชันในเวอร์ชันโกรธนะฮะมาดูซิว่าจะรอดหรือเปล่ากับการโดนค้อน แบะ
เปียง
หายไปเลย
เจ้าตัวนี้คงไม่ไหวแล้วล่ะ <chuckles>
แค่เครื่องอันเดียวนี่คงการันตีไม่ได้ว่ามันอ่อนนะคือเครื่องอื่นอาจจะรอดก็ได้แต่เครื่องนี้อาจจะโหดเกินไปประมาณนี้รอบนี้อะไรหลายๆตัวเลยเต็มตัวแปะค้อนแบบเต็มที่
เฮ้ย เปียงเฮ้ย
อุ้ย มีตัวรอดอยู่เอ้ยแต่ว่าตัวรอดนี่คือมันอาจจะยังไม่โดนค้อนเท่าไหร่จากการมัน
หาย
แบม
แปะ
คือตัวที่มันไม่ตายคือมันไม่โดนค้อน
นี่เลยนี่ อะ แปะโอ้โฮ
โอ้โห การ์ตูนเมาส์ไม่สามารถที่จะป้องกันการโจมตีของค้อนได้แล้วถ้าเป็นเครื่องหมุนนี่แหละ
เออ
ดูซิว่าการ์ตูนเมาส์จะรอดหรือเปล่า
เฮ้ย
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 เฮ้ยมันสามารถอุ้ยหายไปแล้วทุกคน ฉลามเตรียมตัวบดหนู กองทัพหนู
อืม อาเอาเลยนะ
<laughs> เอาเลยนายชอบมากัดสายไฟบ้านฉันใช่ไหมการ์ตูนเมาส์ฮะ
<chuckles> หวังว่าจู่ๆจะไม่หายไปทั้งหมดนี่เลยนะ <chuckles>
โอ้ยดูดิดูดิเครื่องนี้ไม่หมุนเลยนะฮะเอ้ยหมุนทีละนิดอยู่
หายเริ่มหายไปทีละตัวเลยนะ
ว่ะแต่ละตัวก็โดนดูดเข้าไปทีละนิดทีละนิดนะทุกคน
มีขี่หลังอะอ้าว
เฮ้ย บทหนูบทหนูครับ เอาว่ะ มีแววว่าตัวนี้จะไม่ค่อยทนกับการโดนทรมานสักเท่าไหร่
ใช่
อะไรวะเนี่ยนึกว่าจะโหดกว่านี้
อ้าว ไอ้ โอ้โฮ
สรุปก็คือมันก็หายนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันไหนถ้าเป็นเวอร์ชันโกรธล่ะ เฮ้ยเฮ้ย
หายไปแล้ว
นายคิดยังไงฉลาม
ฉันคิดว่ามันกากมาก
<laughs> อันนี้มันเป็นเครื่องที่แบบว่าถ้าเกิดว่านายกดปุ่มเนี่ยด้านในมันจะแบบว่าหมุนหมุนตุดตุดคนที่แบบว่าจะพุ่งไปพุ่งมาอะไรลองกดดู
อ๋อ อาลองดูลองดู
เฮ้ยเราดูดิเฮ้ย
คนบินได้ Iron Man
ว้า
เอื้อ
อุ้ย
เฮ้ย แหลก
อุ้ยดูโคตรน่ากลัวเลยคลิปจะติดเหลืองไหมเนี่ยโอ้โหเมื่อกี้โคตรแหลกเลยทุกคนถึงก็ต้องกด
<chuckles> เออ
reset map โอ้มาดูสภาพด้านในครับเลือดนี่แบบว่าเต็มเลยและฉลามคิดว่าการ์ตูนเมาส์จะรอดหรือเปล่าเอ้ยบางทีอาจจะรอดก็ได้นะอยู่ในเครื่องเนี่ยฉันได้มา2เวอร์ชันเลยนายคิดว่ารอดไหมฉลาม
ฉันว่าไม่น่ารอดหรอกแต่น่าจะอยู่ได้นานนะเออ
เฮ้ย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 สั่นดิกดิกสั่นดิกดิกโอ้โหดูสั่นแบบเจ้าเข้า
เดี๋ยวฉันจะลองเข้าไปอยู่ข้างในด้วยนะ
เฮ้ยดีเหรอจะดีอ่ะ
โอ้
เฮ้ยแต่2ตัวนี้ไม่เป็นอะไรวะทุกคนโอ้โหดูดิเลือดฉลามนี่คือเต็มเลยแต่ทั้ง2ตัวไม่เป็นไรทุกคนมันอาจจะต้านแรงได้ก็ได้นะฉลามเลือดของมันเหลือเท่าไหร่
เลือดเหลือ1,600น่ะ
เฮ้ยอ่ะเลือดปกติลองดูเลือดปกติของมัน
ทั้งสองตัวเป็น1,700
เอ้ยแสดงว่าเลือดมันลดนิดเดียวดิ
เออ
แสดงว่าเครื่องนี้คือการ์ตูนเมาส์สามารถทนทานได้นะครับผมโอ้เครื่องนี้คือเครื่องตัดนะครับผมเดี๋ยวจะลองกดปุ่มดูว่าคุณลุงจะมีชีวิตรอดหรือเปล่านะ <laughs> ถามแปลกต้องไม่มีดิ ดู โอ
เออ้
ยอะไรปิวมาวะเนี่ยโอ้ยอันนี้เป็นเครื่องตัดเหมือนตัดครึ่งเลยนะเอาพาดไว้พาดไว้โอเคลองตัดดู
อ้าว ลุง ใช่เลย
มันจะเป็นประมาณนี้ทุกคนโอ้โห การ์ตูนเมาส์จะสู้ไหวไหมกดเลยฉลาม
<chuckles> มันยืนด้วยนะมันจะขาดครึ่งยังไงเนี่ย
เฮ้ยตัดหูอ่ะ
เฮ้ย <chuckles>
หูมันขาดอยู่แล้วไม่ต้องไปตัดการ์ตูนเมาส์ทำหน้าเหมือนแบบไม่รู้สึกอะไรเลยอ่ะลองดูเครื่องนี้แล้วกันทุกคนคลิปนี้จะมีเสียงเพลงของการ์ตูนเมาส์แบบน่ารำคาญนิดนึงนะ เฮ้ยรอดไหมรอดไหมอุ้ย
เอาเลย อาจจะ
หายไปเลยจริงๆทั้งสองเวอร์ชันนะไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันโกดหรือว่าเป็นเวอร์ชันธรรมดาเลือดมันก็เท่าๆกันใช่ไหม
ใช่เท่ากันเป๊ะเลยแต่ว่าเหมือนมันจะมีความอึดที่ต่างกันนะ
โอ้ โอ้อย่างนี้นี่เองเครื่องด้านหลังคืออะไรวะน่ะถ้าจำไม่ผิดมันเป็นเครื่องดีดใช่ไหมอ่ะลองยิงดูดิมันให้เราใส่นี่ไปใช่ไหมใส่ไปเลยอย่างนี้เหรอ
เราล็อกมันเรียบร้อยแล้วเราต้องกดปล่อยมันฟิว
เฮ้ย โอ้โหโอ้โหโดนไหมโดนไหม โหไม่โดนเลยแต่ถ้าเป็นปืนใหญ่นี่คือจะสามารถยิงคุณลุงที่ต่อตัวกันได้ทุกคนตรงนั้น
นี่เดี๋ยวยิงให้ดูมา
เฮ้ยมาดูการยิงนะ
ใส่กระสุน แล้วก็นี่เลยปิดฝา
อ๋อกดปุ่มมันจะปิดฝาแล้วก็จะยิงใช่ไหม
ปึ๊บ ใช่โอ้โฮ
โอ้ยอย่างแรงอ่ะมันจะมีจุดยิงมันสูงประมาณนี้ทุกคนเราจะลองให้การ์ตูนเมาส์มายืนตรงนี้ดูแล้วก็อ่ะฉลามในเอากระสุนตู้เย็นใส่เลย
นี่ไงกระสุนฉลาม
ฉลามจะเป็นคนโดนยิงเองเหรอ
ใช่ฉันจัดการมันเอง
อ่ะลองดูแล้วกัน โอเคกดแล้ว กระสุนฉลามจะสามารถฆ่า
เฮ้ยเฮ้ย
เหมือนตัวนายมันหนักเกินไปอ่ะ
โอ้โฮ เฮ้ยไอ้ยามานี่กระสุนลูกกลมๆก็ดีนะเอาใส่ไป2 ลูกเลย
ลองเอาใส่ไปทั้งสองลูกดูใส่ทั้งตู้เย็นทั้งลูกหินลองกดปุ่มดูครับมาดูซิว่าการ์ตูนเมาส์จะเป็นยังไงบ้างกับการโดนกระสุนอุ้ย
เออนี่ โอ้โฮ
หายไปเลย
เฮ้ยแล้วถ้าเจ้ากบเป็นเป้าล่ะ
โอเคเดี๋ยวฉันจะลองเป็นเป้าดูแล้วกันนะฉันจะยืนตรงนี้นายกดยิงได้เลย
เออนี่เลย
จะตายไหมวะเนี่ย เฮ้ยโอ้โห
โอ้
หัวปิวเลย
โฮ
และนี่ก็คือหลุมลึกนะส่วนด้านล่างมันจะเป็นหนามฉลามนายไปยืนตรงนี้เร็วเราจะล่อให้มันเดินมาตรงนี้แล้วก็ตกไปด้านล่าง
โอเค
นายคิดว่ามันรอดไหมทั้งสองตัว
ฉันคิดว่ามันรอดนะ
เนาะบางทีหนามน้อยๆมันอาจจะทำอะไรมันไม่ค่อยได้มาดูทุกคนเฮ้ยมันลงมาแล้วโอ้ลงมาแล้ว
เฮ้ยโอ้โฮ เฮ้ยอ้าวแล้วอีกตัวหนึ่งมันไปทำอะไรนู่นน่ะ
อ๋อตัวนี้มันจะหนีเรานี่หว่าลืมไปมันจะไม่ไล่เรา อุ้ยแต่มันหายไปแล้วนะ
อ๋อเฮ้ย เออหายไปเลย
ไอตัวนี้ต้องจับเอามาลงมา เป็นไงเอ่ย โอ้ยมันตายเว้ย
ฉันจะแช่แข็งนายแล้วก็โยนลงไปนะฉันอยากรู้ว่านายจะเป็นอะไรไหมอะ
ได้เอ้ยแต่ฉันเป็นน้ำแข็งฉันอาจจะไม่เป็นไรก็ได้นะโอ้โหดูกลางปีกเป็นเครื่องบินเลย จะบินได้ไหมเนี่ย
ย่า
เฮ้ย เนี่ยไม่เป็นอะไรเว้ยเพราะว่าฉันแข็งไงตัวฉันแข็งอุ้ยเครื่องนี้ดูโหดมากเลยมันเป็นหนามๆลองกดดูดิ
อ้าว <chuckles>
โอ้โหจิ้มหัว
เออ
หัวทรงพลังแล้วป่ะเนี่ย
ดูดิ
<laughs> จิ้มหัวแล้วหัวไม่เป็นไรเลย
อาเรียบร้อย
ประมาณนี้แหละโดนหัวพอดีจะลองกดปุ่มดู เอ้ย
เฮ้ย
ลองเอาคุณยายมาทรมานดูสิคุณยาย
เออ โอ้โฮคุณยาย
อุ้ย
เฮ้ย
โอ้โหมีการซ้ำขาดครึ่งเลยส่วนนี้ก็คือเครื่องทุบถ้าโดนทุบนี่คือเละเลยบอกเลย
โอ้โฮนี่มันเละสุดๆเลยนะเนี่ย
<laughs> คงไม่ต้องเดาใช่ไหมว่าสองตัวนี้จะรอดหรือเปล่า
3ตัวต่างหากฉันจะต้องรอดมา
เฮ้ยนายอยากจะลองของอย่างนั้นนะ แบม
โอ้
ส่วนในเครื่องนี้นะมันเป็นการที่แบบว่าจะให้รถไฟวิ่งไปแล้วก็ฆ่าแบบคนเรียงกันเลยนะเนี่ยที่ยืนซ้อนกันเนี่ยลองดูดีกว่าลองดู นี่
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยยอมมนุษย์ซูเปอร์แมน
เอายอดมนุษย์ เฮ้ย
ไม่เป็นอะไรเฉยเลยทุกคน ลองจับออก
ลองดูสิ
โอ้ย
เออ เฮ้ยบนรถเนี่ยมันมีคันโยกสักอย่างนะ
เอ้ยมันสามารถบังคับได้หรือเปล่า
เฮ้ยๆ เฮ้ยมันทำให้รถเคลื่อนไปข้างหน้าได้อะ
ถ้างั้นเดี๋ยวฉันจะลอง add การ์ตูนเมาส์แบบว่ายืนเรียงกันเลยนะนายก็ลองขับรถมาชนแล้วกันนะ
โอเค
นายลองขับชนเลยดูซิว่าการ์ตูนเมาส์จะรอดหรือเปล่า
ไปเล
ไป
ยเฮ้ยอ้าว
อ้าว
เฮ้ยรถเด้งกลับ <chuckles>
ลองชนใหม่ดูซิ
เฮ้ยยา เฮ้ยอ้าว
อ้าว
เฮ้ยหรือว่าสู้ไม่ไหว
บางทีการ์ตูนเมาส์แบบแรงเยอะเกิน นายขับรถคันนี้ชนเลยแล้วกัน
มาฉันจะลองอันนี้ดู
ชนไปเลย เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ย
เออโอ๊ย
เฮ้ย
เฮ้ยๆชนเฮ้ย
หุยโอ้โหหายรัวๆเลยทุกคน
เฮ้ย
เอาว่ะโอ้ดูนี่ทุกคน
อ๋อพอ
รถไม่สามารถทำอะไรการ์ตูนเมาส์ได้เลยคันนี้แต่ว่าพอเราจับออกปุ๊บเนี่ยมันทำได้นะทุกคนรู้เปล่าเนี่ยพอเราจับออกปุ๊บ อ้าว
อาโอ้โฮขึ้นรถมาแล้ว
<laughs>
<chuckles>
ไปด้วยกันไปได้ไกลเฉยเลย
และนี่ก็คือเครื่องปั่นนะแบบว่าปั่นส่วนผสมเข้าด้วยกันเลย
เอ้ยใครเข้าไปนี่ดูน่ากลัวมากเลยนะเราจะทำการปั่นหนูเข้าด้วยกันนายปั่นเลยฉลาม
ฉันเอาตู้เย็นเข้าไปด้วยแล้วกันจะได้มีอย่างอื่นให้ดูด้วย
โอ้โหเอาตู้เย็นเข้าไปปั่นด้วย
อืมเอาตู้เย็นเข้าไปปั่นอ้าว
อ้าว <laughs> ตู้เย็นมันหนีอ่ะ <laughs> มันไม่อยากปั่น
เออตู้เย็นมีอางั้นปั่นที่นอนแล้วกันนะโอเค
เออ
ปั่นเลย ไอ้ยา
โอ้โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> เฮ้ยมีตัวหนึ่งรอดมีตัวหนึ่งรอดโดนที่นอนตีไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาจริงดิ เฮ้ยเอาที่นอนฟาด
ขยับมันหน่อยขยับมันหน่อย
ฉันว่าต้องนะ ปล่อยมันลงไป
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย โอ้ย
ถึงแม้ว่าจะตายแต่ว่าก็อยู่นานอยู่นะเรามาปั่นกองทัพหนูกันเถอะฉลามนายปั่นเลยนายไม่ต้องปิดฝาแล้วโอ้ยดูเครื่องปั่นตรงนี้ไม่วิ่งนะฮะเพราะว่าหนูเยอะเกินขยับหนูหน่อย โอ้ยมันเยอะมากมันเยอะจนแบบว่าเครื่องไม่สามารถที่จะปั่นได้
เฮ้ยเฮ้ยเริ่มหายแล้ว
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วอุ้ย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  อุ้ยหายไปเยอะเลยโอ้ my god ทรมาน Cartoon Mouse
เฮ้ย
โอ้โหหมุนเป็นเบเบด
เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรเลยอะเฮ้ยสุดยอด
เฮ้ยมันมีกี่ตัวทำไมฉันดูเหมือนมันมี2ตัว
มีตัวเดียวนั่นมันคือภาพติดตาอ้าวหายไปแล้ว
เฮ้ย สนุกไหมฉลามที่ได้ทรมาน Cartoon Mouse
มันก็เพลินดีนะฉันว่า
บางคนอาจจะสงสาร Cartoon Mouse นะครับผมแต่ทุกคนไม่ต้องสงสารนะคือมันฆ่าพวกเรามาบ่อยแล้วไม่ต้องสงสารหรอกสงสารพวกเราเถอะ
เออใช่เออ
คลิปนี้ก็ขอตัวเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับใครสนใจปลูกต้นไม้สามารถปลูกได้โดยการสมัครสมาชิกเลยขั้นต่ำ35 บาทแล้วก็สั่งซื้อเสื้อได้ที่เพจ Photoshop เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับโอ้ดูดิ
บ๊ายบายอืม
โอ้ดูเลือดมันแบบว่าบางทีมันออกมาเวอร์เกินนะ <laughs> ออกมาเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ใช่